สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องสิพามาต้มส้มปลานิลใส่ใบบักขามค่ะนี่ค่ะใบบักขามอ่อนๆปากแล้วเก็บมาให้ค่ะพี่น้องถ้ามีไก่บ้านนะคะพี่น้องโอ้ยต้มคือสิแซ่บต้มไก่ใส่ใบบักขามนะคะอันนี้ก็จะเป็นต้มปลานิลใส่ใบบักขามเป็นต้มส้มนะคะพี่น้อง เครื่องของน้องก็จะมีหอมแดงค่ะบุบค่ะพี่น้องข่านะคะตะไคร้ใบมะกรูดทั่วไปค่ะเครื่องต้มยำแล้วก็ใบกะเพราค่ะส่วนบักพริกหนูจะใส่เป็นบักพริกป่นนะคะพี่น้องใส่บักพริกป่นหอมๆค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมกินอย่างจังซี่นะคะพี่น้องหนูจะบ่ค่อยใส่บักพริกสดนะคะมาค่ะก่อนอื่นเรามาลงมือทำกันเลยค่ะปลานิลหน่อยสองโตนะคะพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวของหนูนะคะพี่น้องก็เฮ็ดตามใจปากเจ้าของนะคะอาจจะบ่ได้เป๊ะเวอร์คือมืออาชีพหรือว่าผู้ไปเฮ็ดกับข้าวเก่งนะคะหนูก็เฮ็ดอะไรแซ่บหนูก็เฮ็ดแบบให้ถูกปากเจ้าของแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะก่อนอื่นค่ะหนูจะใส่ตะไคร้ ข่าลงไปใบมะกรูด อ้อขาดอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะพี่น้องหนูจะใส่มะเขือเทศด้วยค่ะหนูลืมเอามาให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ตอนใกล้ๆสิสุกค่ะ นี่ค่ะใบมะกรูด หอมแดงใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ต้มให้น้ำมันร้อนคักๆค่ะพี่น้องให้เครื่องต้มยำมันออกค่ะต้ม ปลาเฮาก็สิแซ่บนะคะพี่น้องเฮาต้มซ้ำนี่แล้วก็เอาปลายังเอายังใส่นะคะคือแบบว่าให้เดือดแป๊บเดียวค่ะพี่น้องเอาปลาใส่เครื่องมันจะบ่ออกมันสิบ่แซ่บค่ะพี่น้องต้องต้มให้น้ำมันออกเหลืองๆเขียวๆนิดนึงค่ะรับรองว่าแซ่บนัวค่ะ เอาละค่ะพี่น้องพอน้ำเดือดค่ะหนูก็จะใส่เกลือลงไป หนึ่งช้อนนะคะพี่น้องช้อนหน่อยเท่านี้แหละค่ะแล้วก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไป เมนูนี้หนูขอบอกว่าหนูบ่ใส่น้ำปลาด้วยค่ะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นต้มปลานะคะหนูจะใส่เกลือเป็นหลักค่ะ เอ่ออันนี้ก็คือความชอบนะคะพี่น้องมักไผมักมันเนาะค่ะผู้ใดมัก น้ำปลาก็ซิดซิดใส่ๆลงไปค่ะแต่หนูคิดว่ามันจะคาวหนูก็เลยเลือกที่จะใส่เกลือกับผงปรุงรสนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจะคาวหนึ่งค่ะนี่ค่ะถ้าบ่มีใบบักขามก็ต้มใส่บักขามเปียกกระแสบเพื่อกันด้วยค่ะพี่น้องบักขามเปียกใส่ลงไปค่ะบักนาวบีบเพิ่มความหอมกระแสบค่ะ บักพริกข้าวโขกใส่ลงไปก็ได้บักพริกสุกนะคะบักพริกดิบนะคะพี่น้องแดงๆนะคะตำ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 ใส่ลงไปค่ะก็จะแซ่บอีกแบบนึงเนาะค่ะการเฮ็ดกับข้าวเฮาก็มีหลายอย่างค่ะพี่น้องหลายแบบแล้วแต่เฮามักเนาะค่ะ นี่ค่ะ ต้มปลาสดร้อนๆค่ะพี่น้องคิดอยากก็ค่ะพอดีมันมีใบบักขามก็เลยเฮ็ด คิดอยากแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็คอยช้อนฟองขึ้นด้วยค่ะพี่น้องให้ปลามันสุกคักๆแล้วค่ะ เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยทั้งฮ้อนทั้งเอาแต่ละมื้อนี่ค่ะอยู่ในหน้าเตาไฟค่ะพี่น้องฮ้อนแห้งฮ้อนอีหลีฮ้อนเราฮ้อนเวลานอนกลางคืนก็นอนบ่มีแห้งค่ะมันฮ้อนในห้องในหับหนูนี่ฮ้อนบ่เป็นตาอยู่ค่ะ นอนเฮานอนบ่เต็มที่มันก็เลยแบบว่าเพลียๆจังได๋บอกบ่ถูกค่ะพี่น้อง กลางเว็นเฮาก็เฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลังเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องช้อนออกเด้อค่ะช้อนน้ำฟองนี่ออกเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้คาว นี่แหละค่ะ พอปลาเริ่มจะสุกนะคะพี่น้องหนูจะใส่บะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ต้มปลานี่เราบ่ต้องต้มโดนนะคะปลามันสุกง่ายถ้าเป็นอีหยังที่สุกง่ายแต่ว่า ก็เอาให้มันสุกแหละค่ะพี่น้องแต่บ่ได้ต้มเคี่ยวจนเปื่อยถ้าเราต้มไก่เนาะค่ะนี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนน้ำนะคะพี่น้องหนูก็จะมาปรุงนอกหม้อนะคะจะมาใส่ชูรสใส่ บักนาวเพิ่มนอกหม้อใส่พริกป่นเพราะว่ามันหม้อใหญ่ใส่ทีเดียวมันเปลืองเครื่องค่ะ <laughs> นะคะพี่น้อง บางคลิปบางอย่างหนูก็อาจจะแบบ แบบบ้านๆบ่ถนัดปานใดเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินเบิ่ง เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเพราะว่าหนูก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่เฮ็ดสไตล์หนูเลยค่ะพี่น้องบ่ได้มีหลักสูตรนะจ๊ะ นี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องให้ปลามันสุกคักๆค่ะพี่น้องค่อยชิมรสเบิ่งว่ามันส้มบ่มันเค็มมันนัวมันจางบ่แล้วก็นอกนั้นเราค่อยมาปรุงนอกหม้อนะคะค่ะต้มให้ปลามันสุกอีหลีหลอเลยค่ะการล้างปลาเด้อค่ะพี่น้องอยากให้บ่มีรสกลิ่นคาวนะคะเอาเกลือค่ะ นี่ค่ะพี่น้องพอต้มสุกค่ะโอ้ยน้ำมันหอมหอมค่ะพี่น้องหอม หวนๆขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูช้อนฟองออกก่อน เครื่องสมุนไพรเน้นๆนะคะทีนี้หนูก็จะใส่ใบมะขามลงไป เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ ส่วนใบกะเพรานะคะพี่น้องหนูต้มอีกข้าวหนึ่งใส่ที่หลังแล้วก็ค่อยปิดท้ายเลยค่ะในการที่ต้มปลาง่ายๆค่ะพี่น้องมันบานคือเก่าค่ะ นี่ค่ะมันสุกแล้วหนูค่อยคนนะคะพี่น้องว่าสั่นค่ะไปคนตอนที่เอาปลาใส่ไหมมันจะคาวนะคะ แล้วก็การต้มปลาต้องให้ไฟแห้งน้ำเดือดอีหลีด้วยค่ะพี่น้องรับรองว่าบ่มีคาวค่ะแซ่บค่ะ อืมพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ มีความมีความนัวล่ะค่ะพี่น้องแล้วก็เนี่ยค่ะใบบักขามหนูจะใส่ลงไปอีก เพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อยนึงเพราะว่ามันบ่ค่อยส้มแห้งเนาะค่ะแต่จังใดเราก็ต้องใส่บักนาวอยู่ดีค่ะพี่น้อง เอาละค่ะทีนี้เราก็ใส่ใบกะเพราปิดท้ายเลย นี่ค่ะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องก็ปิดไฟค่ะยกออกแล้วเราไปปรุงเอานอกหม้อนะคะพี่น้องปรุงใส่ถ้วยสดหอนๆค่ะเป็นการต้มปลานะคะพี่น้องต้มปลานิลใส่ใบบักขามหรือต้มส้มปลานิลใส่ใบบักขามก็แล้วแต่สิเอิ้นนะคะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆค่ะนี่ค่ะถ้าเป็นต้มไก่นะคะพี่น้องใส่ใบกะเพราก็แซ่บคือกันนะคะลองเฮ็ดมึงเด้อค่ะต้มไก่บ้านไก่ย่างก็ใส่ใส่ใบกะเพราใส่ใบบักขามลงไปรับรองว่าเด็ดเลยค่ะพี่น้องเอาละจ้ะเดี๋ยวหนูจะไปปรุงแล้วเรียบร้อยได้ใส่ให้เบิ่งตอนเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่านอกนั้นบ่มีหยังค่ะใส่พริกป่นใส่ชูรสบีบมะนาวแค่นั้นก็ชิมรสให้ถูกปากเจ้าของค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องต้มส้มปลานิลใส่ใบบักขามแล้วเอิ้นว่าต้มยำก็ได้แล้วแต่ถ้าเอิ้นนะคะพี่น้องก็คือต้มยำนะคะพี่น้องนี่ค่ะต้มใส่ใบบักขามสดหอนๆค่ะพี่น้องเครื่องเน้นๆค่ะนี่ค่ะหนูมาเอามาปรุงรสอีกรอบนึงนะคะเอ่อหนูก็บีบบักนาวค่ะพี่น้องใส่เกลือลงไปอีกนิดนึงแล้วก็ชูรสค่ะพี่น้องแค่นี้ละค่ะพริกป่นค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เอาอยู่เลยค่ะพี่น้องเป็นการต้มที่บ่มีกลิ่นคาวเลยค่ะใส่ใบกะเพราลงไปนำค่ะพี่น้อง เครื่องสมุนไพรเน้นๆหอมห่วยๆค่ะนี่ค่ะการต้มยำหรือว่าต้มส้มที่มื้อนี้ที่หนูเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องหนูจะชอบใส่มะเขือเทศนะคะทุกเมนูที่หนูเฮ็ดนะคะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศลงไปนำมันผสมมวยรวยสดแล้วโอ้ยแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เมนูนี้นะคะพี่น้องถ้ามีมดแดงเป็นโตใส่ลงไปนำเนาะค่ะนี่คือวิถีอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องการกินการอยู่เนาะค่ะต้มใส่มดแดงต้มใส่ไข่มดแดงนี่แซ่บสุดยอดค่ะพี่น้องนะคะตำบักหุ่งเผ็ดๆขึ้นมาอีกแค่นี้ก็เอาอยู่เลยค่ะเป็นการเฮ็ดกับข้าวแบบบ้านเฮาค่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆสดฮ้อนๆโอ้ยพี่น้องจะบ่ฮู้อีหยังสิฮ้อนเลยค่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะทั้งแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะคะขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องมาค่ะเว้าหลายอย่างอายห่างพี่น้อง มันสิหายฮ้อนก่อนเฮามากินข้าวด้วยกันค่ะมาสดฮ้อนๆจ้า